เอาเลยครับ ครับครับนี่ครับ
ขอสองถ้วยครับ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ระวังร้อนนะครับ วันนี้แถมให้เป็นพิเศษเลย
ไปเร็ว
โอเคค่ะ
ครับอีกสองถ้วยครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
รีบชิมสิ ฉันอยากรู้ ว่าทำไมลูกค้าถึงต่อคิวซื้อเยอะนะ ทั้งที่ก็ขายเหมือนกันอะ ก็งั้นงั้นอะ
เอ้ย หรือว่ามันมีของดี ไปดูสิ
โอ้ย
อืม
อีโง่ รีบช่วยหาวิธีคิดสิ ขืนปล่อยให้เป็นแบบเนี้ย ร้านเราได้เจ๊งแน่
เอ่อ
เอ้า ยืนบื้ออะไรอีกอะช่วยเก็บดิ
ยิ้ม แต่ว่าเราขายยังไม่หมดเลยนะ
แหกตาดูสิ จะมีผีที่ไหนมาซื้อ เร็วช่วยเก็บ เก็บเองเลยงุนหงิด
อะไรวะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วิวเราขายใกล้จะหมดหรือยังอะ
หมดพอดีเลย
โอ้ งั้นเรารีบเก็บของเลยจะได้ไปซื้อของมาขายพรุ่งนี้
ได้
วิววันนี้เนี่ยขายดีกว่าเมื่อวานอีกนะ
สองถ้วยครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะสองถ้วยนะคะ
มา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 
แมลงวัน
พอดีเลย
นี่ครับ สุดท้ายพอดีครับ
งู
ขอบคุณครับ อ่ะเอาไปเก็บที
เร็วๆสิ
ได้จ้ะ
จิ้งจก
ปิดฝาเร็วพี่เดี๋ยวแมงวัน
อ่า ดูที่มัน ได้อยู่นะ
พี่ยกหม้อมาใหม่สิ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เอากี่ถ้วยดีคะ แป๊บนึงนะคะ
สามถ้วยครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้ครับ
สองนะคะ
สองนะครับ อ่ะไปไปไป
นี่ค่ะพี่ใส่กระเทียมเจียวเองได้เลยนะคะ
ครับ มาอีกแล้ว
คอยดูนะ เดี๋ยวพี่เตรียมตัวตักข้าวต้มเลย อีกไม่นาน ลูกค้าก็จะมาซื้อเราเพียบ
ตอนเนี้ยร้อน เจ็บ
มาอีกแล้ว มาเร็ว
แป๊บนึงนะคะ ร้อนๆเลย
ได้แล้วครับ
อันนี้ใส่พริกไทย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วิว เราขายใกล้หมดหรือยัง
ฮะ ใกล้แล้ว หมดสักที ไป
ไปเก็บของกัน
อะไรเนี่ยพี่
อะไรมันอยู่นี่นี่คืออะไรงู มันอยู่ในข้าวต้มเนี่ย
เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไงมันเป็นไปแล้วไง
พี่คะ พี่เข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันว่ามันน่าจะตกมาตอนที่พี่กินอยู่นะคะ
มันจะเป็นไปได้ไง
ใช่ของผมก็มีนี่จิ้งจก
โอ้โหตัวใหญ่ไปเลยเลย
พวกพี่ต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยค่ะ พวกเราเนี่ยทำสะอาดทุกวันเลยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
สะอาดไงล่ะ โถ่เป็นลูกค้ามาตั้งนานเอาไงดีพี่
จับส่งตำรวจเลยครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ใจเย็นกันนะคะพี่คะใจเย็น
มานี่
ใจเย็น
หาไปส่งตำรวจเลยหานี่
พี่
ข้าวต้มไหมคะ สดจ้าทุกวันเลยค่ะ ถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ
ครับรับรองครับว่าไม่มีงูแน่นอน เนาะแก้ว
โอ้ย ทำไมเราต้องมาซวยขนาดนี้ด้วยเนี่ย แล้วทีนี้จะเอาไงดีล่ะ เสียทั้งเงินค่าปรับ เสียทั้งลูกค้า ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราต้องขายของไม่ได้อีกแน่ๆเลย
ใจเย็นก่อนแพม พี่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆ ต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆ
มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง แล้วเราไปมีศัตรูตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
นี่ค่ะ
แพม ดูนั่นสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
แม่แผนยิ้มไม่ที่สุดเลย ตัดทั้งคู่แข่ง แล้วก็ได้ลูกค้าอีกเพียบ
มีเมียฉลาดก็แบบนี้แหละ
จ้า
ใช่พวกมันแน่เลยอะ
นี่เป็นฝีมือของพวกเขาสองคนเหรอ
แฮม
เก็บของ
ไป
ทำไมต้องทำแบบนี้กับพวกเราด้วย จิตใจพวกคุณได้ทำด้วยอะไร
ทำ ทำอะไร
ไม่สิไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาแก้ตัวทำหน้าใส่ซื่อเลย พวกคุณใช้วิธีสกปรกแบบเนี้ย ไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอ
เฮ้ย นี่อย่ามาใส่ร้ายกันนะ แจ้งความด้วย เอาไง
ก็เมื่อกี้ฉันได้ยิน
แพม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  คุยกับสัตว์เดรัจฉานวันเนี้ย เปลืองน้ำลายเปล่าๆให้เวรกรรมมันทำงานของมันดีกว่า ไป
นี่หน้าจืดนี่ยังไงวะฮะ
โชคดีนะ
สักโป๊บเลยไหมนะ
เก็บของดีกว่า
ขายหมดแล้วจ้าไป
ไม่เป็นไรแพม หาอย่างอื่นทำก็ได้
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเป็นอะไรพี่โอ๊ตฟื้นสิ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยแฟนฉันด้วยนะคะช่วยด้วยพี่โอ๊ต
วิววิว
พี่โอ๊ตช่วยด้วยค่ะช่วยแฟนฉันด้วยนะคะนะคะ
ไม่ต้องไปช่วยเขาหรอก
พี่โอ๊ต คุณ ช่วยด้วยนะคะ
เวรกรรมตามสนองเร็วดีนี่ ให้เขาหาวิธีเองนั่นแหละ ไป
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตฟื้นสิ
วิว บอกให้มาเก็บของไง
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตฟื้นสิ พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยพวกเราไว้
ผมขอโทษจริงๆนะครับ
วิว กลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่
ขอโทษแล้วมันกลับมาแก้ไขอะไรได้ไหมล่ะ
ผมขอโทษจริงๆจากใจเลยนะครับ
เรื่องที่คนอื่นเข้าใจผิด เดี๋ยวฉันจะเป็นคนบอกให้คนอื่นรู้ แล้วก็ ค่าเสียหายทั้งหมดฉันจะรับผิดชอบเอง นะคะ พวกเราสองคนรู้สึกผิดจริงๆ
อืม อะไรที่มันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ แต่พวกคุณก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ อีกอย่างหนึ่งการทำมาค้าขายพวกคุณก็ต้องจริงใจต่อลูกค้าด้วย ถึงแม้ว่า อาหารของพวกคุณจะไม่อร่อย แต่พวกคุณก็พัฒนาได้
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่เอาเรื่องพวกเรา ได้สิ